เลขที่ของบ้านเนี่ย
ครับ
มันมีความเกี่ยวข้องต่อเนื่อง
ตัวเลขใช่ไหม
อ่า
ตัวเลขอ้าว
กับตัวฮวงจุ้ยไหมอะคะ
อาจารย์เคยตอบไปแล้วอาจารย์การตอบแล้วถามว่าคือมันอยู่ที่ความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
คนไหนจะเชื่ออะไรอาจารย์คือเราบังคับเขาไม่ได้บางทีเขาบอกว่าสมมติว่าคนที่เกิดวันจันทร์ต้องเป็นเลขนี้วันอังคารเป็นเลขนี้ต้องถามอาจารย์ทุกวันน่ะไม่ว่าเลขอะไรอาจารย์ว่าดีหมดเป็นมงคลหมดนะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเชื่อส่วนตัวอาจารย์ต้องย้ำเชื่อส่วนตัวอาจารย์ชอบเลข8เพราะคนจีนถือว่าเป็นเลขที่กินไม่หมดในบรรดาเลขเราไม่นับเลข0นะเลข1 ถึงเลข9ไม่มีเลขตัวไหนที่กินไม่หมด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเพราะทุกเลขมันขาดหมดเลยยกเว้นเลข8ตัวเดียวที่เต็มอยู่
ค่ะ มันต่อเนื่องกันใช่ไหมคะค่ะ
ถูกไหมเลข 3ก็คือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เลข5ก็ไปได้แล้วก็ย้อนกลับมาไม่ได้แต่เลข8คุณเริ่มต้นตรงไหนคุณก็ยังกลับมาที่เดิมคนจีนถึงว่า
ค่ะ อืม
ในชีวิต1ชีวิตนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยมีเลข8ติดตัวถือว่าตายแล้วไม่เสียชาติเกิดเขามีคำสุภาษิตเลยนะคนจีนเนี่ย
อ่า ค่ะ
เวลาอาจารย์ไปเมืองจีนอาจารย์จะชอบถามว่าที่อยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเขาจะบอกอายุเท่านั้นเท่านี้กินอะไร
อืม
แล้วถามอาจารย์ว่าอาจารย์ก็ถามเขาว่าที่อยากจะได้เนี่ยที่คนจีนนี่เขานิยมคืออะไรเขาบอกต้องการที่สุดคือเลข8จะเป็นบ้านเลขที่ก็ดีเลขรถก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
เลขบัตรประชาชนเลขโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ขอให้มีเลข8นะฟังอาจารย์ดีๆขอให้มีเลข8ในชีวิตเราเนี่ยถือว่าตายไม่เสียชาติเกิดเขาคิดถึงขนาดนี้เลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนฮ่องกงบอกโอ้ยไม่เลข8ดีมากเลยแล้วตกเลข4เลข 4คือตาย
ค่ะ อืม
เลข4คือตายจริงอยู่นะครับเลข4ภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าซีคือตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่คนจีนก็บอกว่าผมตายยังไงผมต้องรวยงั้นเอาเลข8เข้าไปผสม
ค่ะ อ่า
เขาเรียกว่ารวยจนตายตายจนรวยถูกไหมบางคนยังไม่ตายรวยละ
ค่ะ ค่ะ
บางคนตายไปถึงจะรวยถูกไหมก็อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหน
อืม ค่ะ แบบไหน
ถ้าเราเอาเลข8นำ8 4 8 4ก็คือ รวยจนตาย
ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าเรา4ขึ้นหน้า8ก็คือตายแล้วถึงจะมารวยคำว่ารวยคือใครให้กับลูกหลาน
อืม ค่ะ
เพราะเราไม่ได้รวยละเพราะเราตายไปละถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่เอา8ขึ้นหรือเอา4 ขึ้นเท่านั้นอันนี้อยู่ที่ความเชื่อนะ
อ่า เป็นความเชื่อค่ะ
บางคนบอกอาจารย์บ้านเลขที่44ไม่ดีอาจารย์บอกให้อาจารย์สิ
<chuckles>
ตัวเลข
ค่ะ
ย้อนกลับไปสมัยก่อนมีบ้านเลขที่ไหม
อ่า
อ่ะลองคิดดู
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่มีนี่นะแล้วจะไปพะวงทำไม
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ความเชื่อและคุณลองคิดพิจารณาดูด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลนะครับศาสตร์อาจารย์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าอาจารย์เน้นเชื่อแต่ไม่ให้เน้นงมงาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชื่อกับงมงายมีเส้นบางๆนิดเดียวเอง ถ้ากระโดดข้ามปั๊บก็คือเป็นงมงายละแต่ถ้าเราอยู่ในพื้นฐานในความเชื่อเนี่ยเชื่อด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลแล้วคุณจะเข้าใจว่าหลักฮวงจุ้ยที่คนที่เกิดความรุ่งเรืองเกิดความรวยเกิดขึ้นมาตลอดเนี่ยเขาเชื่อหรือเขางมงาย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับลองเอามาตั้งดูนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับให้คุณทุกคนต้องเชื่ออาจารย์นะแต่อาจารย์พยายามพูดให้คุณเห็นภาพตั้งใจที่จะช่วยคนให้คนชีวิตที่ดีเหมือนหลายๆคนที่อาจารย์ไปจัดให้ก็เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ